เฮ้ย
ดูแม่ฉันได้ตังค์มาโรงเรียนสิ
พี่แป้งเดี๋ยวเอาตังค์นี้ไปซื้อเครื่องสำอางนะ
รวยไง
โอเค
ซื้ออะไร
แม่ให้มาซื้อเครื่องสำอาง
ทำไม
ซื้อกางเกงในก่อน
เอาแล้ว ซื้อกางเกงในจ้อย
เฮ้ย
เฮ้ยพวกนี้มาอีกแล้ว
ใครอ่ะ
ที่นาเลย
เอ้า
เอ้ยอย่าแกล้งเพื่อน
เฮ้ยอย่านักเลงเนี่ย
เหมือนตัวนั้นเลย TikTok เลย
โอ้โห
ไม่ชอบขี้หน้าเลย
เอ๊ะบอกแม่
คู่มาคู่มาคู่มา
พูดมาได้ครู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 
กูยอก
ฝันดี
ป่านี่
มาจริงไงมาจริงไง ใครเสียงดัง
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ตวีโชคครับครู
นักเรียนทำความเคารพ
ส
สวัสดีค่ะ หยุด วันนี้ครูจะมาสอน วิชาภาษาไทยนะ
ครับ
ในเรื่องสำนวนไทย
ตอนเที่ยงไปไหน ตอนเที่ยง
ไม่ไปเที่ยว
โอเค พี่ต้น ดู
สักครู่
ดูเลย
เอ้ยนมบันตุนาเต้นมโตนะ ปีซิเดอร์เลยนะ
ครูครับครูครับ
ว่า
นั่นผมหรือฝอยขัดหม้อฮะ
ตั้งใจเรียน
อาจารย์ครับ นั่นไฟหรือเห็บครับอาจารย์
แป๊กแป๊กเล่นอะไรเนี่ยครูครับครูเอาเงาะมากินด้วยเหรอครับ
หยุด เดี๋ยวใครไม่หยุดนะฉันจะข่มขืนให้หมด อ่านให้ครูฟังสิ
สามนวล
ข้างบนอ่ะผิด ส่วนข้างล่างอ่ะถูก
เข้าใจผิดมาตลอดเลย
จนเรียนจบมาได้พลื้อ
ตอบครูนะครูจะสอนสำนวนไทย เห็นช้างขี้
หนูรู้ค่ะ กินขี้ช้าง
เก่งมาก
เอา
ถูกด้วย
อ่ะ คำต่อไป น้ำท่วมทุ่ง
ผมรู้ครับ
อ่ะ ลุกขึ้นตอบค่ะ
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งไฟแดง
น่ากินนะของเธอเนี่ย
เป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
อ่ะ ตำน้ำพริกใครตอบได้
ผม
อ่ะเด็กชายฟิล
ตำน้ำพริกเผ็ดมากๆเลยครับผม ไม่กินเผ็ดอ่ะ
ครูก็ว่าอยู่ทำไมครู ดูทเวลถึงไม่ค่อยดีเลย อ่ะ คำสุดท้ายใครตอบได้ น้ำ น้ำ น้ำขึ้น
ผมจ้าผมรู้ ผมรู้ น้ำขึ้นขนของหนีจ้า
โอ้ยตอบได้ไงวะ
นักเรียนของคุณครูเนี่ยเก่งที่สุดเลย ปีนี้จะให้เกรด4ให้หมดเลยเก่งขนาดเนี้ย
มันยังไม่จบจ้า มันยังมีน้ำลดอีก เมื่อนี่ไปแล้วน้ำลดก็ของคนกลับไงจ้า
โอ้โห
ขอกดค่ะ
นั่งนั่งเงียบเงียบ
ครู อันเนี้ยครูเพ็ญศรีหรือครูสีตางอ่ะ
หยุด ฉันสั่งไอ้ส้มนะหยุด มันก็เลยหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกัน
เหมือนซะด้วย
นักเรียน เมื่อคืนน่ะ ครูไปรำวงมา สนุกมากครูบอกเลย ครูเต้นตายไปเลยค่ะ
ตายไป
เนี่ยครูอยากได้ให้นักเรียนสักคนหนึ่งอ่ะออกมาร้องเพลงให้ครูฟัง
จริงๆเหรอครับ
ใช่ใครร้องได้บ้าง
เพลงรำวงผมร้องได้
ออกมาออกมา
รำวงรำวงรำวง
เอาเลย
รักแรงน้องเฮ้ย น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮ้ยว่าน้องซาน้องนัก ชอบน้องจริงเว้ย น้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่มันชมรักเพราะว่ารักอะไรว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง เฮ้ย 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 มาสนุกกันช่วงแล้วกันครับผมนะฮะ
ฮียาฮียา
มาในใจพี่มาละมายากวงแค่น้องพี่อยากพี่รองบอกน้องจังหู น้องรู้ไหมน้อง ทำอะไรไม่ถูก ความสุขมันมีที่ได้เห็นหน้าน้องพี่อยากพี่รองบอกน้องรู้ไหม มีความสุขที่ตาย ที่ได้เห็นหน้ามุก ความสุขมันมีละแฮปปงแฮปปี้นั่งยิ้มตาปลีแบบนี้มันร้อย คิดถึงน้องจอยโอ้โหคนที่รอย ว่ารักแรงน้องเฮ้ย น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮ้ยว่าน้องซาน้องนัก ชอบน้ จริงเว้ยน้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่มันจมปลักก็เพราะว่ารักอะไรว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง ในใจพี่บาลามันอยากหวงแค่น้องพี่อยากกี่รองน้องสวยจังหู กินอะไรไปไม่รู้ น้องโบน่ารัก ความสุขมันมีแฮปปง happy นั่งยิ้มตาปีแบบนี้มันร้อยคิดถึงน้องจอย คนที่หลัง ว่ารักแรงน้องเอ้ยน้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเอ้ยว่าน้องซาน้องนั้น ชอบน้องจริงเว้ยน้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่มันจมปลักก็เพราะว่ารักอะไรว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องทุกคนเลยจ้า จ้าเฮ้เฮ้
เฮียเฮีย
สวัสดีไปยังท่านผู้ชมใน live stream ด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหวัยรุ่นเขมร ในใจพี่บาลามันอยากหวงแค่น้องพี่อยากที่รองน้องน้องจังหู น้องรู้ไหมน้อง ทำอะไรไม่ถูก ความสุขมันมีแฮปปง happy นั่งยิ้มตาปีแบบนี้มันร้อยคนถึงน้องจอยคนตีรอย รักแรงน้องเฮ้ยน้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮ้ยน้องซาน้องนั้น ว่าชอบน้องจริงเว้ยน้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่มาจมปลักขอเพราะว่ารักอะไรว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องอีกรอบครับรักแรงน้องเฮ้ย น้องน้องน่ารักน้องน้องน่ารักสวยแรงน้องเฮ้ยน้องซา
น้องน่า
มาชอบน้องจริงเว้ยน้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่มันจมปลักก็เพราะว่ารักอะไรว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง
เฮียเฮีย ร้อยร้อย
เชื่อเชื่อเชื่อเฮ้ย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 จ้าเฮ้ยจ้า เชียร์เชียร์ ขอบคุณครับ
สนุกมาก
โอ้โหขอบคุณพวงมาลัยจากป้าบีมรังสิตแม่ยก แม่ยักษ์และก็พ่อยักษ์ด้วยนะครับผมทีมงานนะครับผมขอบคุณครับ มันมาก
เหนื่อยมากสนุกมากร้องเพราะที่สุด
เดี๋ยวถามก่อนว่าครูยังอยู่ไหม เฮ้ย
เฮ้ยโทรศัพท์เข้า
โทรศัพท์เข้าปัดชัวร์
แม่วะ
ผอนี่เอง กำลังสนุกเลย
พอโทรมาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่
โอ้ไม่รู้เลย
ถูกแล้ว
อ้าวเฮ้ยถูกแล้วเหรอโอ้
กาปอ
โอ้ แม่
ว่าเพลเต้นโตมาบ้านนี้รอดแดกอยู่ค่ะ ฮะ
มีลุ้นเว้ย
ค่ะผอ ค่ะ
ประชุมชัวร์
ค่ะขอโทษค่ะนึกว่า เจ้านี่โตมากะ ค่ะ ค่ะผอค่ะเก่งนี่ค่ะ ค่ะ
พี่เจอกันแล้ว
ประชุม จริง
นักเรียน
ครับ
ครูมีข่าวร้ายจะบอก
ทำไมล่ะครับข่าวอะไรครับ
อะไรครับ
คาบเนี้ย ครูไม่ได้สอนแล้วนะ
โอ้ย
อุตส่าห์ตั้งใจมา
อยากเรียนนะอยากเรียน
พอดีครูติดประชุม
มาจุ่มได้ตอนนี้
ครูไปละ
โอเคครับครูตั้งใจ
มา
เฮ้ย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 
พอดีครูลืมของ
กอไก่ตอบไปเมื่อกี้เอ้ย
ยังไม่หยุด แก่แล้วก็ขี้ลืม
โอ้นึกว่าครูมาสอนโอ้
หาผัวดีกว่า
เฮ้ยไปต่อ
แหม ครูไม่อยู่ดีใจกันจังเลยนะ ดีนะติดประชุมเนี่ยโอ๊ย อ่ะครูเต้นด้วยเอามา
เฮ้ย
เหนื่อยก็เหนื่อย
เหนื่อยเนาะ
อุตส่าห์ตั้งใจมาเรียนผลสุดท้ายไม่ได้เรียน
ใช่พี่
ได้เต้นแทน
ครูไปยังวะแป๊กครูไปยังแป๊ก
ไปแล้วสิ
ครูไม่อยู่ เราไปหาเล่นมุกตลกตอนนั้นกันไหม
ไปสิ
ไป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 ให้เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวครูมาสอนโอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรเลย เฮ้ยฮะอ่ะฮะเอ้า เดี๋ยว อ้าว
อ้าว
เออ เออ โอเคเล่นใหม่ด้วยเอาต่อได้ไหม ไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าว
อะไรวะ
อ๋อเมื่อกี้ตอนที่เรานัดมุกปอแป๊กไม่ได้มา
ใช่
ใช่โอ้ยทั้งหมดแถวตรง คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
เกลืออยู่แล้วค่ะ
โอ้ แม่ มีตบมุกด้วย โอ้โหแต่ละคนแต่งตัว เฮ้ยนี่เราก็เรียนกันมาเกือบ1 เทอมแล้วยังไม่รู้จักชื่อกันเลยอะ แต่เรามาแนะนำชื่อทีละคนกันแต่พวกเราแนะนำธรรมดาโลกมันจะไม่จำนะดิ เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน
โอเค
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรอะผมชื่อทนผมชื่อทนชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ พอได้ไหม
ได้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 
โอ้ย เราต้องเข้าใจว่าคอนเสิร์ตไม่ค่อยมีนักดนตรีเล่นหนักเลยโอ้โห เมื่อกี้พอได้ไหม
ได้
ครับคนแรกมาเลย
ได้ครับ
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรอ่ะคุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร
ชื่อวิวครับผม
ชื่ออะไรเรา ไม่ได้ถามเอาก็ใช่ถามอยู่ว่าชื่ออะไรจะให้ร้องเพลงด้วย
อ๋อ
ไม่รู้เลยโอ้โหคุณชื่ออะไรถ้าคุณน่ะชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อวิว ผมชื่อวิวชอบทำท่าอย่างนี้ ชอบทำท่าอย่างนี้
ตำรวจตำรวจ คนไข้หลุดมาโอ้โหเหมือนเป็นก้อยเลยมาเนี่ย คนที่สองมาเลยมาคนที่สองมาเลยมา เอ้าคุณนั้นชื่ออะไร คุณนั้นชื่ออะไร
ผมชื่อบีมผมชื่อบีมชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอ้โห
รุนแรง เป็นอะไรไหม
เดี๋ยวไม่คือตอนแรกอะไอ้มุกแรกอะไม่นัดบล็อกแบ็กมามันเล่นแต่มุกนี้นัดมาค่อยๆมึงเตะกูแรงจังวะ
ขอโทษขอโทษ
มันเจ็บเนี่ยๆโอเคคนที่สามมาเลย
ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็น
ฮิฮิ เอาคุณละชื่ออะไร คุณนั้นชื่ออะไร
ผมชื่อโฟนผมชื่อโฟนชอบทำท่า แพ้ผู้หญิงกินป่นโก แพ้ผู้หญิงกินลาบดาว แพ้ผู้หญิงกินเหล้าขาว แพ้ผู้สาวเกิบดาวเทียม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 มักผู้หญิงแบบนั้นมากเลย
คนที่สี่เลยแล้วกัน เอาคุณนั้นชื่ออะไร คุณนั้นชื่ออะไร คุณชื่ออะไร
ผมชื่อเป็ก ผมชื่อเป็กชอบทำ
ไม่ได้ถามคุณคุณนั้นชื่ออะไร เอาคุณนั้นชื่ออะไร คุณนั้นชื่ออะไรเอาคุณนั้นชื่ออะไรโอ้ยหลบสิคุณนั้น
ชื่อเต้นชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอ้โห เอา โอ้ย ตำรวจตำรวจตำรวจกลับมาอีกรอบโอ้ย แม่แต่ละคน
แว่นหักเหรอ
เอาละเอาละ คนนี้เต้นอย่างนี้คนต่อไปมันจะเต้นยังไงวะ เอาคุณนั้นชื่ออะไรฮะคุณนั้นชื่ออะไร คุณนั้นชื่ออะไร คุณนั้นชื่ออะไร
ผมชื่อหมา ผมชื่อหมาชอบทำท่า
โอ้โห เล่นอะไรล่ะเว้ย โอ้
พี่ดีสอนมา
โอเคสงสัยมาด้วยกันไงป่วยแบบว่าคอมันเคล็ดอะไรอย่างนี้ไงใช่ใช่ โห โอเคแนะนำชื่อกันเสร็จแล้วเอาอย่างนี้วันนี้มีเกมมาให้เล่น วันคุณอยู่เฉยครับวันนี้มีเกมมาให้เล่นนะทุกคนนะเกมนี้เป็นเกมว่าให้ทุกคนนับ1ถึง5แต่ก่อนอื่นเลยนับ1ถึง5เป็นภาษาจังหวัดตัวเองก่อนหรือประเทศตัวเองแล้วกันนะครับคนแรกเลยแล้วกัน มาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น โอเคญี่ปุ่นคนที่สองแล้วกัน1ถึง5เป็นประเทศตัวเอง โอ้มีใส่ผิดข้างโอ้ย แม่ แค่นี้ก็เล่น เอาไป เอามีตบคือด้วยเฮ้ยใจเย็นดิไอ้นี้ไม่นัดกันมาใช่ไหม คุณมาจากประเทศอะไรครับเอา
ดอแลนด์
โอ้ดอแลนด์ เขามีแต่ฟิปปี้แลนด์ ไม่รู้เรื่องเลยนับ1ถึง5เป็นประเทศของคุณก่อน
1 2 3 4
อ๋อ
เธอเฮ้ย วิธีตีอ่ะ
ครับ
เขาไม่ได้ตีแบบนี้
อ๋อแล้ว
เขาตีแบบนี้
โอ้โห เข้าใจแล้วครับ
เขา
ตีเนี่ยโอ้โห ครับเข้าใจแล้วครับ แต่มันยังงงๆอยู่ยังไงไม่รู้ขออีกรอบได้ไหมครับโอ้โห โอเคครับ
ยังงงอีกยังงงอีก
ใช่
พอแล้ว
โอเคครับ คือใช่ครับถ้าในหัวตีอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าผมตีหลังเวทีผมโดนตีแน่นอน นะฮะ โอเค คนที่สามแล้วกันเอาเลย
มีพี่น้องอยู่
กูอยู่นี่
กัมพูชาครับ
โอ้ยกัมพูชา
ใช่ครับ
เพื่อนบ้านเรานี่เองครับนับ1ถึงอยู่เฉยๆดิ นับ1ถึง5เป็นภาษาประเทศตัวเองหน่อยครับ
โมย ពីរ បី បួន
បួន
ប្រាំ ប្រាំ គ្រប់ហើយครับ
โอ้โห สำเนียงนี้ได้เลย เอ้า คนต่อไปแล้วกันนะฮะ อันนี้มาจากกัมพูชา คนนี้แล้วกัน
Let me ជម្រាបអូក
เดี๋ยว คุณ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ขอใหม่อีกรอบ ไม่ ผิดแล้ว โอ้ แค่ขึ้นมาก็ผิดแล้วเนี่ย มาจากประเทศอะไรเนี่ย เอาพอ เอาคนถัดไปแล้วกันนะครับผม คุณชื่ออะไรครับ เอ้ย ไม่ คุณบอกชื่อแล้ว คุณมาจากประเทศอะไรครับผม
ประเทศไทยตอนใต้ครับ
ไทยตอนใต้ แหม นับ 1 ถึง 5 เป็นประเทศไทยตอนใต้ของคุณสิครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้โห สำเนียงมึงนี่ไม่ใช่ไทยนะ เป็นคนใต้แน่นอนเลยดิ แม่
มันก็ใต้
โอเค นะครับ มาเล่นเกมกัน ผมจะเอาไมค์นะครับ คุณอย่ายุ่งสิครับ ผมจะเอาไมค์นะครับ ไปชี้ที่ใคร คนนั้นต้องนับนะครับ ตามลำดับเลขเลยนะครับ แต่นับเป็นประเทศของตัวเองแล้วกันนะครับ คนแรกไปเลย
មួយ
สอง
โฟเฟน มันคืออะไรแล้วโฟเฟนน่ะ เอาใหม่
อันนี้มาต่อ
បី
Three
ប្រាំ
ทำไมเนี่ย โอ้ย มา โอเค ผมเล่นกันเสร็จแล้วแหละ ใช่ไหมอะ แล้ว
เอา งอนแล้วเห็นไหม ไม่ให้มันเล่นเลยอะ
อะไร ใครงอนไม่มี
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ต่อ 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 ต่อ
ผมว่าเราเล่นมุกนับเลขมันคงแบบว่ามันแบบเบสิกเกินไป มุกจังหวัดดีกว่า เขาเล่นกันทั่วประเทศนี่เลยมุกจังหวัด เอาความรู้ที่วิชาภาษาไทยเรียนมาเมื่อกี้เลยแล้วกันนะฮะ เล่นนะครับผม จังหวัดอะไรก็ได้ที่ลงท้ายด้วยคำว่าบุรี เช่น เลยบุรี โอ้โห โอ้ย แม่ กูไม่น่าเล่นผิดเลยแม่ บอกแล้ว อ่ะ คงเข้าใจแล้วใช่ไหม คนแรกแล้วกัน
ขอนแก่นบุรี
เก่งมาก เดี๋ยวขอนแก่นบุรีอะไรเล่า ขอนแก่นไม่มีบุรี เอาใหม่
อะไรนะ
เอาใหม่
ชลบุรี
เก่งมาก
ธนบุรี
ธนบุรี มัน โอ้ย ไม่ใช่ แม่ตลกกันจังเลยเนี่ย เอาใหม่
สุพรรณบุรี
โอเค เก่งมาก คนถัดไปเลยแล้วกัน
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ อ่ะ ถูกแล้ว เอาถูกแล้ว ขอโทษ คนถัดไปแล้วกันนะฮะ
สูบบุหรี่
สูบบุหรี่ สูบบุหรี่บัตรไปอยู่โว้ย ตำรวจก็มาแล้วไม่รู้เล่นอะไรเลยเนี่ย เอาใหม่
เจ็บ เจ็บ สุพรรณบุรี
โอเค สุพรรณบุรีเขาเล่นไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย อุ้ย อย่างอื่นบุรีก็มีเยอะ ไม่รู้เรื่องเลย นัดกันมายังไงเนี่ย เอาใหม่
ชัยบุรี
โอเค ใช่ โอ้ มึงตลกจังเลยวะเนี่ย ไม่ใช่
มันถูกแล้วไหมล่ะ
ชัยบุรีมันไม่ใช่จังหวัด เอาใหม่
อ๋อ ข้ามไปเถอะ
<laughs> ได้เลย โอเค คนนี้แล้วกันนะครับ คำที่ลงท้ายด้วยคำว่าบุรีนะครับ
ขอบุหรี่หน่อย
โอเค แล้วมันคนละบุรีมาขอบุรีกันตรงนี้เนี่ย
โอเค
โอ้ย เอาไหม
นนทบุรี
โอเคนนทบุรีอันนี้ถูกอันนี้ถูกโอเคนะครับเอาอย่างนี้มันก็ยังง่ายเกินไปเรามีอันนี้คือ basic สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับเป็นการร้องเพลงของพวกคุณถนัดกันเลยการร้องเพลงนะครับผมนะครับจะมีนะครับคีย์ให้คุณอยู่3คีย์จะดูนะครับผมตามไม้ที่คุณเนี่ยเช่นไม้อย่างเงี้ยเนี่ยนี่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 โอ้โหสะใจจังเลยเว้ย
เดี๋ยวอยู่หลังเวทีมึงดู
เหมือนมึงโกรธกู
แม่ นะครับผมเราจะมีเพลงให้คุณนะครับผมแล้วให้คุณนะครับดูตามไม้นะครับนี่คือคีย์ต่ำนะครับนี่คีย์ต่ำโอเคนี่ก็คือคีย์ต่ำยังต่ำอยู่นะครับนี่ก็คือกลางใช่นี่คือคีย์สูงนะครับผมโอเคนะครับ ขอเพลงครับคนแรกขอเพลงนะครับคนแรกโอ้ฝั่งนี้ก่อนดีกว่าคนแรกเลยกันนะครับ มา
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
เพื่อเธอ
มันตก
เดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลงกับใคร
จะยอมให้เธอไปทางใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น
จะเอาเธอแค่คนเดียว
ไม่ทำให้เสียแล้วเลี้ยวรับได้ไหม
โอเค ถือว่าคุณเก่งมากโอ้โห
เหนื่อยมากเลยเล่นเกม
ถ้าไม่จบเพลงนี้คุณมุดดินเลยนะเมื่อกี้เนี่ย คนต่อไปแล้วกันนะครับเอาเพลงมา
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ พอแล้ว
โอ้ยมีแอบตบด้วยคนถัดไปแล้วกันคนถัดไปแล้วกันแม่คนนี้ รุนแรงจังเลยคนถัดไปแล้วกันนะฮะเอาไป
จะเลิก คุย ทางอำเภอ เพื่อ เธอคนเดียว เนื้ออะไรวะน่ารู้ไหม
โอเคโอเคครับงั้นให้คุณไปจำเนื้อก่อนแล้วกันคนต่อไปเลยแล้วกันนะครับโอ้โห แม่ คนนี้เป็นอะไรกับแว่นบางทีก็ใส่บางทีก็ถอดโอ้ย เอาเพลงมา
ที่เธอเดินเข้ามาทักว่าจะ
ผิดเพลง เลิกคุยทั้งอำเภอมันจบโอ้ยเอาไป
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
โอ้โห ตำรวจตำรวจหมามาโรงเรียนโอ้ย โอ้ย ขนาดไม่มีหมายังตุบได้เลยคนถัดไปแล้วกันคนนี้ดูเพื่อนนะดูเพื่อน
โอเค
แม่
ดูโก
เสียงไหม
จัดไปจัดไป
มา เพลงมา
จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
สู้ต่อไปเพื่อน สู้ต่อไป สู้ต่อไปเพื่อน สู้ต่อไป
เดี๋ยว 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 อันนี้ไม่ใช่ยก ตะคริว ตะคริวกินเบอร์ ตะคริว โอ้
ไม่บอกล่ะเพื่อน
โอ้ โอเค สงสัยครูคงมาแล้วแหละ งั้นเรารีบไปกันเถอะ ไป ไป รีบไปกัน รีบไปกันเถอะ
หิวข้าวแล้วเนี่ย
เอา
เอา มานั่งทำอะไรตรงนี้อะ
ใช่
เพื่อนเขาเล่นไม่ไปเล่นน่ะ
มานั่งทำไมกันตรงนี้อะ เอา
งอนเหรอ
เป็นไรอะ เดี๋ยวครูก็มา เราขีดอะไรเนี่ย เอา ไม่พูดไม่จา
ไอ้คนติดหญิง
โอเค
พากูมาพ่อ
โอ้โห ไปเลย ไปเลย ไป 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 ไปไหนอะ โอ้ย โอ้ย โอ้ แม่ บอกแล้วสุดท้ายก็โดน แม่เจ็บซะด้วย โอ้โห เจ็บสิครับ โอ้แม่ โอ้โห เจ็บเลย